อาตมาภาพพระพรหมพิริยะ ฐานวีโร สอนวิชาพระพุทธศาสนา วันนี้จะสอนในธรรมะเรื่อง ธรรมมีอุปการะมาก ธรรมมีอุปการะมากหมายถึง ธรรมเป็นเครื่องกั้นไม่ให้เกิดความพลั้งเผลอ หรือผิดพลาด ได้แก่สติ สัมปชัญญะ สติ สติหมายถึง ความระลึกได้ ลักษณะของสติ คือ มีความระลึกได้ในเวลาก่อนทำ ก่อนพูด ก่อนคิด หน้าที่ของสติ คือ กำจัดธรรมที่เป็นข้าศึก คือ ปมาทะ ความเลินเล่อ ประเภทของสติมีสองประเภทคือ หนึ่ง สติชั้นต่ำ คือ เป็นไปในกิริยาที่ทำ ถ้อยคำที่พูด และเรื่องที่คิด สอง สติชั้นสูง คือ เป็นไปในสติปัฏฐานสี่ คือ ความระลึกที่เป็นไปในกาย เวทนา จิต และธรรม เวลาที่ต้องใช้สติ คือ สติควรใช้ในเวลาก่อนทำ ก่อนพูด ก่อนคิด สัมปชัญญะ สัมปชัญญะหมายถึง ความรู้ตัว ลักษณะของสัมปชัญญะคือ มีความรู้ตัวในเวลาทำ เวลาพูด เวลาคิด หน้าที่ของสัมปชัญญะคือ กำจัดธรรมที่เป็นข้าศึก คือ อายนะ ความเขลา ความไม่รู้ ประเภทของสัมปชัญญะมีสี่ประเภทคือ หนึ่ง สาตถกะสัมปชัญญะ ความรู้ตัว สิ่งที่มีประโยชน์ สอง สัมปายะสัมปชัญญะ ความรู้ตัวในสิ่งที่พอดี สาม โคจรสัมปชัญญะ ความรู้ตัวในฐานะที่ควรไป และไม่ควรไป สี่ อสัมโมหะสัมปชัญญะ รู้ตัวในสิ่งนั้น โดยไม่งมงาย เวลาที่ต้องใช้สัมปชัญญะคือ ควรใช้ในเวลาที่กำลังทำ กำลังพูด กำลังคิด ประโยชน์ของสติสัมปชัญญะ ประโยชน์ของสติสัมปชัญญะคือ เมื่อใช้ให้ถูกต้องตามกาลเวลาแล้ว ย่อมให้ผลดี คือ สติเป็นธรรมกั้นความพลั้งเผลอ ทำอะไรมักไม่ผิดพลาด ส่วนสัมปชัญญะ เป็นธรรมคอยกำกับจิต ให้มีความรู้สึกตัวอยู่เสมอ ในขณะที่กำลังทำ กำลังพูด กำลังคิด ไม่ให้ผิดพลาดไปได้ ขอจบเรื่องสติสัมปชัญญะไว้เพียงเท่านี้ เจริญพร